แอฟ ทักษอรฝากข้อความถึงอดีตสามี จากข่าวดราม่าสงกรานต์ เตชะณรงค์ อดีตสามีของนางเอกสาว แอฟ ทักษอร ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ภาพคุณแม่กับลูกสาวน้องปีใหม่ ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมเขียนข้อความว่า สุขสันต์วันแม่ครับ ขอให้หลานมาเจอปู่ย่าบ่อยๆหน่อยนะครับ เจอยากกว่าแจ็คสันหวังก็คนนี้แหละครับ โดยภายหลังจากที่สงกรานต์ เตชะณรงค์โพสต์ภาพและข้อความดังกล่าวไปนั้น มีแฟนๆหลายคนเข้ามาคอมเมนต์สงสัยว่า การที่โพสต์แบบนี้ แอฟ ทักษอรอดีตภรรยาหรือเปล่า พร้อมทั้งวิจารณ์กันสนั่นมองว่าไม่ควรที่จะโพสต์ในลักษณะนี้ ร้อนจนสงกรานต์ไม่รอช้า รีบเข้ามาตอบกลับแบบสุภาพทันทีว่า พร้อมรับตลอดครับ แค่รับโทรศัพท์และระบุวันเวลาครับ ล่าสุดเจอตัวแอฟ ทักษอรเจ้าตัวพูดถึงเรื่องนี้ว่า เรื่องเวลามันอาจจะไม่ได้แบ่งชัดเจน เพราะก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้ปีใหม่เปิดเทอมแล้ว แล้ววันเสาร์อาทิตย์เขาก็มีเรียนพิเศษ หมายถึงว่ามันไม่ได้พิเศษแบบวิชาการอะไรขนาดนั้น แต่มันเป็นเรื่องที่เขาสนใจ ถ้าเกิดว่าจะเจอกันมันอาจจะไม่ได้ฟิกซ์เวลา แต่ว่าก็มีการสื่อสารพูดคุยกันตลอด รู้สึกอะไรก็เก็บเอาไว้ หมายถึงความเห็นส่วนตัวแอฟนะคะ ก็รู้สึกว่าถ้ามีอะไรเราก็คุยกันข้างหลังได้ เพราะทุกวันนี้ก็คุยกับคุณปู่ตลอดค่ะ บางทีก็เกี่ยวกับหลานบ้าง ไม่เกี่ยวบ้าง เราก็คุยกัน คุณปู่ไม่สบายหรืออะไรก็คุย ถ้าสามารถไปหาได้เราก็ไป กับดราม่าไม่มีความเห็นไม่อยากตอบประเด็น ไม่ว่าจะเป็นความเข้าใจถูกหรือเข้าใจผิดอะไร หลังบ้านจริงๆคุยกันได้หมด เชื่อว่าคุณปู่ก็เข้าใจในสถานการณ์ของแอฟ คุณปู่ท่านก็น่ารักและยังมีน้ำใจกับแอฟเสมอ